ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก
ก็ดูเขาเนี่ย ก็ดูไปทาง นี้ พอนี้พอประตูปิดแล้วไม่เปิด
นั่นนะ
แล้วเปิดให้
แต่มันก็ยังกดเปิดได้นะยังไฟยังเขียวขึ้นอยู่
ได้
แต่ถ้าไฟเขียวดำอะไรก็จบกัน
พอรอปิดไฟนะ
<laughs>
ผมวิ่งไปดูที่พอรอ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ยะลาค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี โพธาราม ราชบุรี ปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
คนไปส่งไม่ต้องขึ้นไปนะครับคนไปส่งไม่ต้องขึ้นไปผมไม่รู้คนไปส่งลงมาเลย ไอ้คนส่งลงมาเลยครับลงมาเลยผมไม่รู้ ผมต้องเรื่องกระโดดลงผมไม่มีปัญหานะ มาเลยครับคนไปส่งลงมาเลย ไม่ได้ไปไปส่งลงมาเลยครับลงมาเลย ถ้าจะไปส่งจำเป็นจริงๆบอกผมก่อนผมไม่เห็น กระโดดลงโดดลงไปเลยอันตราย นั่งดูตามเบอร์เลยครับที่นั่งดูตามเบอร์เลยใครไม่มีที่นั่งในตั๋วมันจะระบุเลยไม่มีที่นั่งอ่ะ ผมไปส่งลงหมดแล้วใช่ไหม 9ตามที่ที่เดินทางต่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไปยึดตั๋วเดี๋ยวเขาบอกให้คุณจองที่ไว้เขาจัดการที่ที่นั่งมันไม่ใช่ที่รับผู้โดยสาร ที่เขาไม่มีน้อย
ค่าโดยสารหนาแน่นมากฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่351จะรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี ธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมทองผาภูมิโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ